กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง GadgeTong นะครับสำหรับวันนี้ ผมก็จะมารีวิว การทดสอบน้ำยาซ่อม กระจกนะครับ กระจก ตัวโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยแล้วก็ผมก็จะได้ได้เป็นน้ำยาซ่อมกระจกรถยนต์มา แต่เขาบอกว่ามันเป็นเบอร์เดียวกันแล้วก็ใช้ได้นะครับ พอดีผมเกิดเหตุการณ์เอาโทรศัพท์ เครื่องหลักผมไป ตกมานะครับ แล้วก็ลืมไปว่าเรา เลาะฟิล์มป้องกันมันออกไปนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูว่ามันแตกแบบไหน อึ๊บ เห็นไหมเห็นไหม นะครับ โอเค นี่ก็เป็นรอยแตกของตัว โทรศัพท์ของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดตัวหน้าจอมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวดูกัน แผลก็เยอะพอสมควรนะครับ ตกครั้งเดียวครับ เอาหน้าลง อึ๊บ อ๋อ สะท้อนหลอดไฟ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ดูนะครับ ตอนนี้พอดีผมสั่งของมาละ ผมก็ได้น้ำยามานะครับ ตัวนี้ น้ำยา ซ่อมกระจกเบอร์อะไรวะ นะฮะ มันเป็นน้ำยา ซ่อมกระจกรถยนต์นะครับ แล้วก็ผมก็ ซื้อตัว อุปกรณ์เสริมมานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเข็มแทงแล้วก็เลาะ ร่องนะครับ เสาะร่อง แล้วก็ตัวนี้เป็น แสง ยู วี นะครับ เอาไว้ฉายแสงน้ำยาให้มันแห้งไว พอดีผมทำในห้องนะครับ ก็เลยว่า ไม่ได้ไปตากแดดตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ผมซื้อตัวนี้มาต่างหากสำหรับ ฉายแสง ยู วี นะครับ มันก็จะเป็นขาตั้งเนาะ แล้วก็เสียบไฟ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดมามี มีหลอด ยู วี ให้หกหลอดนะครับ โอเค เราก็พอดีผมได้อุปกรณ์มาพร้อมละ วันนี้ก็เลยจะมาทดสอบซ่อม จอดูนะครับ ดูว่าน้ำยามันจะใช้งานได้ไหม แล้วก็ถ้าไม่ได้แผนสองผมก็คือต้องเปลี่ยนจอใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เอาละครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทดสอบอาซ่อมตัวหน้าจอกระจกของโทรศัพท์กันนะครับ อตอนนี้ครับที่มันแตกเนี่ยผมลูบเนี่ยตอนนี้ตัวเม็ดที่มันแตกๆไปเนี่ยน่าจะออกหมดละ ก็คือมันก็ยัง ไม่มีเม็ดที่มัน สะดุดมือผมแล้วนะครับ แล้วก็ หน้าจอเนี่ยสมมุติเวลาเปิดมาเนี่ยไอ้ตรงที่แตกเนี่ยครับก็ยังยังทัชสกรีนได้อยู่ แสดงว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังจอเนี่ยทัชสกรีนเนี่ยครับน่าจะทำงานได้ปกติอยู่นะครับ อย่างสมมุติเราอ่านข่าวนะครับ ก็จะเห็นรอยแตกนี่เนาะรอยแตกที่วิ่งอยู่ นะครับ ก็ สามารถที่จะแบบพอที่จะแบบ ทัชสกรีนได้นะครับ ขยายนะครับ ในส่วนของตรงที่แตกเราก็ยัง รูดมันได้อยู่นะครับ ทำงานได้ปกติ อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า ผมขอปิดเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ปิดเครื่องอ่าปิดเครื่อง ปิดเครื่อง ปิดเครื่อง โอเค แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เซาะร่องนะครับ จะลองดูนะครับ มันจะได้ไหม เพื่อให้น้ำยา ตอนที่เราน้ำยาลงมันจะได้มี มีช่องให้มันลงนะครับ ก็อาจจะมี ผมว่าน้ำยาไม่ลงแน่เลย เสี่ยงแตกเพิ่มมากเลยฮะ อืม โอเค เซาะร่องไม่น่าไหวนะครับ น่าจะแตกเพิ่มแน่เลย ไม่เป็นไร เรา ไม่เซาะละ ขออนุญาตนะครับ เอาวางบนผ้า นะครับ พอดีจอด้านหลังมันกระเพื่อมนิดหน่อย ผม จะได้ไม่เลื่อนนะ โอเค เขามีแผ่นฟิล์มมาให้นะครับ สำหรับเวลาตอนเรา ลงน้ำยาเสร็จแล้วก็เอาแผ่นฟิล์มแปะลงไปนะครับ ก็แถมมาให้ประมาณ สี่ห้า แผ่น แล้วก็เราก็ได้ใบมีดมากับ ชุดเอาไว้ขูดนะครับ ตัวนี้เนาะโอเค เอาไว้ขูดตอนที่มันแห้งแล้ว ก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งโอ้ย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา มาลงน้ำยากันดีกว่า อ่ะ ว่ากันโอ้ย ทำไมมัน อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ ผมถ่ายในห้องเนาะ แล้วก็ผมเอาหลักๆด้านล่างนี่ละกันที่มันแตกนะครับ ด้านบนผมว่าน้ำยาน่าจะไม่ลงแน่เลย โอ้ ลงไหมอ่ะ อืม เดี๋ยวผมจะลองดันหน้าจอหน่อยนะครับ เพื่อให้น้ำยามันลงร่อง ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ลองก่อน อึ๊บ ลงไหม ลงไหม โอเคนะครับ น่าจะได้เท่านี้ละ เดี๋ยวผมลอง อ่ะ เขามีมา เราแผลเรายาวหน่อย เดี๋ยวเราแปะไว้สักสองแผ่นเลยละกัน โอเค น้ำยามันไม่ลงร่องเลยนะครับ มันลงนิดหน่อยเอง อ่ะ เราก็ เท่าที่ทำได้ละกัน พอรู้สึกว่าตัวน้ำยาเนี่ยพอโดน ยู วี แล้วเนี่ยมันก็จะโดนแสง ยู วี แล้วมันก็จะแข็งตัวนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย <coughs> ผมไม่กล้าง้างกระจกจอ มากกว่านี้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่แน่ใจว่าน้ำยาลงไปหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ ยู วี กันนะครับ เดี๋ยวก่อน โอ้ย มีฟองอากาศ เราใช้แสง ยู วี นะครับ นี่เนาะผมเปิดเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใช้ดู น่าจะต้องทิ้งไว้ <coughs> สัก ยี่สิบ นาทีนะครับ งั้นเดี๋ยวเรารอสักครู่ เดี๋ยวเรา มาใหม่ ครับ เอานะครับ ผมก็ฉายแสง ยู วี ไปประมาณ สาม สี่ ห้ารอบนะครับ แล้วก็ดูแล้วน่าจะแห้งแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรา ลองแกะออกมาดูนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ น้ำยาที่เราลงไปตะกี้ก็แห้งไปแล้วนะครับ ยังมีเหลือนิดหน่อย มันก็เป็นเหมือนเป็นฟิล์มบางๆเคลือบอยู่ด้านหน้า โทรศัพท์นะครับ ไม่เห็นรอยเลย เดี๋ยวนะ ก็ยังเห็นรอยแตกได้ชัดอยู่นะครับ เพราะว่าตัวน้ำยามันไม่ลงเนาะ อย่างที่เราเห็นนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ รอยแตก ก็ยัง อยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันก็มีฟิล์มบางๆที่เรา ลงน้ำยาไปตะกี้นะครับ ลงไปเคลือบอยู่ด้านหน้าตัว รอยแตกทั้งหมดของเราเนาะ อืม ตอนนี้เป็นตุ่ม ตัวขั้นๆตะกี้เนาะ เดี๋ยวผมลองเอา มีโกนที่เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวลองขูด ความสะอาดดูแล้วกัน โอ้ยแข็งแล้ว ฟิล์มมันก็ เป็นฟิล์มติดด้านหน้าเครื่องไปแล้ว เป็นยางนะ เหมือนที่คนอื่นเขาทดสอบกันเลย ฉีกดูแล้วกันนะ มันน้ำยามันเป็นฟิล์มเคลือบด้านหน้านะครับ ก็ ถ้ามันไม่อยู่เรา มันก็ออกมาเป็นแผ่นเลย ถ้า เพื่อนๆหลายคนที่จะเอามาใช้นะ ผมว่า ก็ ใช้ชั่วคราวได้ครับ ก็คือให้มันเคลือบ หน้าผิวกระจกเราไปเลยนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดมัน เนาะ มันแตก นะครับ เนี่ยนะครับก็เป็น เนื้อตัวน้ำยาที่เรา ลงไปตะกี้นะครับ มันก็เคลือบหน้าตัวกระจก หน้าจอเรา เนาะ แล้วมันตัวน้ำยามันไม่ได้ลงไป ตรงแต่ละซอกของ รอยแตกเราอะครับ มันเลยไม่ประสานกัน อ่า เสียดายจริงๆ นะครับ นี่เนาะ ผมลองปาดตัวน้ำยาออกนะครับ มันก็เป็นแผ่น บางๆ แล้วก็ผมว่ามัน เดี๋ยวผมเฉือนแต่งมาหน่อยดีกว่า โอเค ด้านบนก็ เรียบไปเลยนะครับ ก็ถ้าเอาจริงก็พอเอาไปใช้งานได้เนาะ แล้วก็ มือเราก็จะไม่โดน ตรงรอยแตก มันก็เคลือบไปให้เลย แล้วก็ สำหรับเพื่อนที่คนไหนที่สนใจที่จะเอาน้ำยานี้มาใช้นะ มันเหมือนเคลือบหน้าก่อนที่เราจะ ไปติดฟิล์มเพิ่มนะครับ แล้วก็ แนะนำผมว่าส่วนตัวเนาะ ผมแนะนำว่าถ้าใครตัวทัชสกรีนน่ะ ถ้าสมมุติเราทัชแล้วมันยังทำงานได้ดีอยู่อะครับ ก็ใช้น้ำยาตัวนี้ช่วย <coughs> ทำให้ เวลาเราลูบเนี่ยเศษกระจกที่มันยัง กระจกหน้าจอที่มันแตกๆนิดหน่อยนะครับ อยู่บนพื้นผิวเนี่ย ไม่มาโดนนิ้วเรานะครับ แล้วก็เราก็ติดฟิล์มทับเข้าไปอีกทีเลย ก็น่าจะช่วยได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่อยากเปลี่ยนหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นมันก็ยังเห็นรอย แตก กระจกของเราอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนพอมีฝีมือนะครับ แล้วก็อาจจะเซาะร่องให้น้ำยามันลงได้เนี่ย อาจจะประสานกับตัวตัวตัวหน้าจอที่มันแตกนะครับ มันอาจจะประสานกันได้เนาะ แล้วก็ น่าจะประหยัดเราไปได้ระดับหนึ่ง ครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหน ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ก็ เปลี่ยนจอใหม่ดีกว่า ผมว่าน่าจะไวกว่าที่จะมาทำแบบนี้นะครับ โอเค มันก็ยังมีรอยเห็นอยู่เนาะ แต่ว่าผมเอาคัตเตอร์ กรีดมันออกข้างบนเนี่ย ที่มีรอยอยู่นะครับ ก็น่าเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่ มีรอยแตกตรงนี้นะครับ แต่ว่าฟิล์มมันเคลือบไปบางๆแล้ว มันก็ทำให้เวลาเราลูบเนี่ย ก็ลื่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูดีกว่า เดี๋ยวลองทัชส่วนนี้นะครับ โอเค ลอง อ่านข่าวดูละกัน ก็ ก็ยังทัชได้ปกตินะครับ เนาะ ตรงที่เราฉาบ น้ำยาไปก็ ก็สำหรับ ผิวสัมผัสมันก็ลื่นขึ้นนะครับ มันนิ้วก็ไม่ไปสะดุดตรงที่มันแตก เนาะ ผ่านไปอยู่ แต่ว่า รอยแตกก็ยังอยู่นะครับ สมมุติเราเปิดอะไรดี อันนี้ก็ได้ พอเวลาเราดูรูปเนาะ มันก็จะยังเห็นอยู่ว่ามีรอยแตกนะครับ ที่เรา มันแตกๆก็ อาจจะกุดกิดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าแก้ปัญหาเบื้องต้นเฉพาะหน้าได้นะครับ ก็ใช้งานได้ต่อไป บางคนถ้าไม่ยังไม่อยากเปลี่ยนจอนะครับ ก็ลองเอาน้ำยาตัวนี้มาใช้ดูนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย น้ำยาตัวนี้น่าจะคล้ายๆที่ เอาไปติดฟิล์ม อะไรนะ ฟิล์มสุญญากาศใช่ไหมที่ใช้ น้ำยา ยู วี นะครับ ก็น่าดูแล้วเหมือนน่าจะตัวเดียวกัน โอเค ก็ สำหรับการทดสอบน้ำยา ซ่อมกระจก จอโทรศัพท์นะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ถือว่ามัน ยังไม่ตอบโจทย์เรานะครับ แต่ว่าถ้าฉุกเฉินเนี่ยก็ประหยัดประหยัดก็ใช้งานได้ครับ เอาน้ำยาลงเนาะแล้วก็เคลือบแผ่นเมื่อสักครู่ฉาย ยู วี นะครับ พอมันแข็งเนี่ย แล้วก็ขูดขูดขูดมันให้เรียบนะครับ แล้วก็อาจจะติดฟิล์มเข้าไป นะครับ แล้วก็ อาจจะต้องให้มันสะอาดกว่าที่ผมทำนิดนึงนะครับ ก็จะได้ไม่มีรอยมีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เรียบขึ้น ถึงจะเป็นรอยแตกอย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมลูบเนี่ยมันเรียบละ โอเค ก็ เพื่อนๆ ใครจะซื้อมาใช้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนตัวผมน่าจะต้อง อาใช้ แบบนี้ไปก่อน แล้วก็รอ จอตัวใหม่มานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนจอดีกว่า สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม